ครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้วิดีโอที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวที่เมืองเอ็กแฮมครับ อันนี้เป็น แม่น้ำลำคลองที่ ใช้เดินทางด้วยเรือยอชต์ไปถึงวินเซอร์ได้เลยครับ สวยงามมากทางนี้ก็เป็นทางเดินของคนออกกำลังกายหรือวิ่งได้ทางนี้ก็เป็นบ้านผู้คนสวยงามนี่หน้าร้อนแล้วใบไม้ก็สวย ออกเขียวขจีหมดเลย อันนี้เหมือนเป็นเขื่อนอะไรสักอย่าง สังเกตได้ยินเสียงน้ำไหมครับ น้ำจะดังดังมานี่ครับ สวยมาก อันนี้ก็จะมีบ้านผู้คนฝั่งนี้ มีฝั่งนี้ นี่ก็เป็นทางนู้นก็เป็นท่าเรือ มีอะไรอย่างนี้จ้ะ นี่สวยมาก เป็นบ้านผู้คนนะครับทางนี้ อันนี้เป็นต้นไม้เป็นเขื่อน แล้วก็ทางนู้นเป็นบ้านผู้คนสวยงามมากจ้ะ นี่ก็มาทางนี้สวย ทางนี้ก็สวยงามจ้ะ โอเคครับเนี่ยหน้าร้อนแล้วก็จะมีบรรยากาศจะร้อนๆหน่อย แต่ว่าเรามาจากเมืองร้อนก็จะไม่ร้อนจะหนาวหนาว อุ่นๆสบายๆของเรา <coughs> ไม่ค่อยจะฝรั่งบ่นว่าร้อนกัน เรามาจากเมืองร้อน เราก็จะพอดีพอดีว่าเราพอดีพอดีของเรา เหมือนเราอยู่หน้าหนาวบ้านเราพฤศจิกาเราบอกว่าหนาวใส่ผ้าพันคอแต่ฝรั่งไปเดินถอดเสื้อสบายเลยเพราะเขาเป็นเมืองร้อนเมืองหนาวแล้วไปเมืองไทยก็จะ ถ้าเจอพฤศจิกาเราบอกหนาวแต่เขาบอกไม่หนาวเพราะเขามาจากเมืองหนาวก็สลับกันเหมือนเรามาจากบ้านเราเมืองร้อนมาถึงนี้เราก็ไม่ร้อน แต่เขาบ่นว่าเขาร้อน ขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอและขอให้มีความสุขในการรับชมวิดีโอนะครับขอบคุณมากเลยครับและสวัสดีครับ